สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ระบบ Elite Power Team ระบบที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้บนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี คุณคงทราบดีอยู่แล้วว่า การสื่อสารที่รวดเร็วและเป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้ก็คืออินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้อินเทอร์เน็ตได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนยุคนี้มากขึ้น จนทำให้เรื่องส่วนตัวบางเรื่องกลายเป็นเรื่องไม่ส่วนตัว และทำให้มีภาพลักษณ์ที่ดูไม่ดีเกิดขึ้นมากมาย แต่ในทางกลับกัน ถ้านำอินเทอร์เน็ตมาใช้อย่างถูกวิธี ก็จะสามารถสร้างสิ่งที่ดีได้มากมายเช่นเดียวกันครับ เช่น การทำให้อินเทอร์เน็ตกลายเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ ซึ่งการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อดีมากมาย อย่างเช่น ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการลงทุนที่ต่ำมากๆ และแน่นอนครับ ข้อเสียก็ต้องมีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือได้รับข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริง แต่ตอนนี้คุณหมดห่วงได้เลยครับ เพราะทางระบบ Elite Power Team ได้ออกแบบระบบมาเป็นอย่างดี มีกฎระเบียบที่แน่นอน มีข้อมูลที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ ระบบ Elite Power Team เลือกใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเครือข่าย มาเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ ทำไมถึงต้องเป็นเครือข่าย เพราะยุคปัจจุบันเป็นยุคของเครือข่ายลิขสิทธิ์ ซึ่งผู้ใดที่ครอบครองเครือข่ายได้มาก ก็จะมีความมั่นคงสูงกว่าคนอื่น ตัวอย่างเช่น มีร้านขายไส้กรอกอยู่ร้านหนึ่ง ขายไส้กรอกได้กำไรไม้ละสิบบาท ในหนึ่งวัน ร้านนี้ขายไส้กรอกได้ห้าสิบไม้ เพราะฉะนั้นในหนึ่งเดือนจะขายไส้กรอกได้กำไร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่อีกร้านหนึ่งขายไส้กรอกได้กำไรไม้ละสิบบาทเหมือนกัน ในหนึ่งวันก็ขายได้ห้าสิบไม้เหมือนกัน แต่ร้านนี้มีเครือข่ายอยู่ประมาณ หกพัน สาขา จึงทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์ของร้านนี้มีกำไรเดือนละ เก้าสิบ ล้านบาท คุณคงเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นั้น ก็ควรเป็นแบบเครือข่ายเช่นกันครับ เพราะการทำงาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคน หนึ่งร้อย คน จะให้ผลลัพธ์ดีกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคนคนเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น และไม่ต้องกลัวว่าจะทำอยู่คนเดียว เพราะเรามีเพื่อนๆสมาชิกมากมายที่ออนไลน์อยู่ใน Facebook และ ไลน์ คุณไม่เหงาแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางทีมงานจัดขึ้นครับ
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love, loved, loved. So I won't hesitate Take no more, no more. It cannot.
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ ผู้นำสูงสุดของทีม Elite เอส เอส ซี นะครับ
Upside down, off the ground. God, I love you.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกาะล้านนะครับ เราก็มาจัดงาน meeting นะครับทีมครั้งที่สองนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัด meeting ทีมในครั้งนี้นะครับ ผมก็คาดหวังว่าสมาชิกเนี่ยจะมีความสัมพันธ์นะครับในการทำธุรกิจร่วมกันมากยิ่งขึ้น เพราะหัวใจหลักนะครับในการทำธุรกิจก็คือการสร้างองค์กร ต้องบอกก่อนว่าหลายคนเนี่ยไปเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจว่ามันจะต้องสปอนเซอร์คนได้เยอะๆนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่และไม่จริงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักในการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนนะครับ มันจะต้องยึดหลักสามข้อคือการสร้างรักษาและขยาย เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงมีการรักษาบวกขยายองค์กรนะครับ ด้วยการที่จะให้องค์กรของผมเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกัน ถึงแม้นะครับว่าเราจะเป็นทีมออนไลน์ก็จริงนะครับ แต่เราจะต้องมีการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ในองค์กรนะครับ และผมคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกนะครับที่มาร่วม meeting ในครั้งนี้ หรือมาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ จะสามารถออกไปสร้างธุรกิจของตัวเองได้นะครับ และเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเขาเองด้วยนะครับ ในการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น หรือการใช้ชีวิตร่วมคนอื่น เพราะที่นี่ผมไม่ได้สอนให้ทำธุรกิจอย่างเดียว แต่ผมจะสอนให้คุณใช้ชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงนะครับ ผู้สนใจหรือว่าคนใหม่ที่กำลังชมวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าณเวลานี้มีคนที่เขาเห็นโอกาสและคว้าโอกาสนี้ไปก่อนคุณแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไป อย่ารอให้มันพร้อม อย่ารอให้มีเงินหรือรออะไรก็แล้วแต่ เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันก็จะรอคุณเหมือนกันครับ ทำเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน สวัสดีครับ
And the prettiest girl passed in front of me. I got closer.
โอเค ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ คุณพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อกรคำพิลานนท์ฮะ
ครับ พี่กรณ์คำพิลานนท์นะครับ เป็นสมาชิกคนหนึ่งนะครับที่ได้อ่าร่วมงานกับทีม Elite ซีในการสร้างธุรกิจนะครับ และคุณพี่ท่านนี้นะครับได้ไปร่วมกิจกรรม meeting ครั้งที่สองกับเราด้วย และวันนี้เราจะมาดูว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับเชิญไป ในงาน meeting ของ กลุ่ม Elite เอส เอส ซี ครั้งนี้นะฮะ การ meeting ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมกันนะมีความ รักใคร่ผูกพันกันนะเป็นห่วงเป็นใยกันนะแล้วเราก็มาคุยกันเรื่องวิธีการทำงาน นะว่าแต่ละคนเนี่ย คือเป็นลักษณะการถ่ายทอด ความรู้องค์ความรู้ของผู้นำของกลุ่มเนี่ยให้กับสมาชิกใหม่ที่เข้ามา อย่างผมเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาได้ประมาณเดือนกว่าเนี่ยการมา meeting ครั้งนี้มันเหมือนกับบทสรุป จากการที่เราศึกษาข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์แล้วนะรายละเอียดต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมาครั้งนี้เป็นการสรุปให้เราเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดของบทความที่อยู่ในเว็บไซต์ ผมมั่นใจว่าเที่ยวนี้ผมกลับไปเนี่ยผมสามารถที่จะ ทำ list builder ได้ตามตามขั้นตอนของระบบการทำงานของ Elite ในไม่ช้านี้นะครับขอบพระคุณครับ
การที่เราได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นกันเองและสนุกมากครับ
ครับ เป็นกันเองและสนุกมากนะครับ
งาน meeting ครั้งที่ สอง ของทีม Elite เอ เอส ซี ที่เกาะล้านสนุกมาก ๆ เลยครับ
งาน meeting ครั้งที่สองนะครับ ปีนี้สนุกมากนะครับ ที่ไปเที่ยวที่เกาะล้านนะครับ
งาน meeting ครั้งนี้นะครับก็มีความสุขมากนะครับ ได้พบเพื่อนๆนะครับหลากหลายอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูนะครับ เป็นพยาบาลนะครับ หรือเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ
อ่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ meeting ทีมงาน Elite เอ เอส ซี ครั้งที่ สอง นะคะอ่าเราไปที่เกาะล้านกัน
ใช่แล้วครับ ไปที่เกาะล้าน meeting ครั้งนี้มานี่ไม่พลาดจริงๆครับ สนุกจริง
ๆ การไป meeting ครั้งนี้นะครับ ผมได้รับประสบการณ์อะไรต่างๆ มากมายที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้มากมายนะครับ
ในการ meeting ครั้งที่ สอง ของทีม Elite เอ ส ซี นะครับ ผมบอกได้เลยครับเพื่อนๆที่พลาดไปนะครับ เสียใจได้เลยฮะเพราะว่าผมได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งเพื่อนๆแล้วก็ได้หลาย ๆ อย่างที่เพื่อนๆไม่ได้มานะฮะถ้าอยากมา meeting ครั้งต่อไปฮะอย่าพลาดครับ
ครับและสำหรับ meeting ทีม Elite เอ ส ซี ครั้งที่ สอง นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสนุกมากนะครับเป็นการรวมตัวกันระหว่างสมาชิกที่ทำธุรกิจโดยใช้ระบบออนไลน์นะครับจากหลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ ที่มารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้ทำให้เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริหารระดับสูงข้าราชการ หรืออื่นมากมายหลายอาชีพและสาขามารวมกันมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นี่แหละครับการทำธุรกิจด้วยระบบออนไลน์ทำให้เราสื่อสารกันได้อย่างทั่วถึงกว้างไกลโดยที่ไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถทำธุรกิจด้วยระบบออนไลน์ได้ แล้วการมา meeting ครั้งนี้จะเป็นการรวมกลุ่มจากสมาชิกทีมหลาย ๆ ที่มารวมกันเท่านั้นเองมาทำกิจกรรมร่วมกันสนุกสนานร่วมกันนะครับมีความสุขครับการทำธุรกิจต้องทำให้สนุกนะครับอยู่บนเป้าหมายและความสำเร็จของเรานะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างทีมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้ โดยใช้ระบบออนไลน์เข้ามาช่วย ที่นี่ครับยินดีต้อนรับครับ Elite เอส เอส ซี
Elite เอส เอส ซี
เอ่อ Elite เอส เอส ซี เนี่ย
Elite เอส เอส ซี เท่านั้นครับ
ทีม Elite เอส เอส ซี ครับผม
Elite เอส เอส ซี ออนไลน์ครับ
Elite เอส เอส ซี คือคำตอบที่ผมเลือก
เหนื่อยผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยครับ Elite เอส เอส ซี ยินดีต้อนรับ
Elite เอส เอส ซี ออนไลน์นะครับ
อ่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะไปดูวิดีโอถัดไป ผมมีคำเตือนนิดหน่อยครับ สำหรับท่านใดที่หวังรวยทางลัด อยากรวยเร็ว ไม่มีความอดทน ไม่ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หวังที่จะได้อย่างเดียว โดยที่ไม่รู้จักการที่จะให้ก่อน ก็ให้ปิดวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะทางทีมงาน Elite Power Team ไม่ต้องการสมาชิกแบบนี้ครับ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะครับ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ